ครับ ก็จริงๆฮะผมเหรอครับ
ไม่เป็นไรลูกพูดเลยครับ
อ๋อไม่ใช่
ไปเลยพี่เจฟไปเลย
ก็ก็จริง ๆ มีจริงเป็นโชว์ที่เรียกว่าเรากังวลประมาณหนึ่งเลย เพราะว่ามันค่อนข้างเช้า แล้วก็ผมตื่นตั้งแต่ตีสองเลยเนี่ยตื่นมา warm เสียงเพื่อให้มันแบบคุณภาพเสียงมันดีที่สุด
แล้วเป็นไงบ้างพอ performance ออกมา
โอ้แล้วพอพอเออเป็นความภาคภูมิใจจริงๆ ในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่ได้
อืม
perform ในเวทีที่มันแบบระดับโลกแบบนี้อะไรเงี้ยครับผม
ทุกคนภูมิใจมาก
ความรู้สึกครั้งแรกที่เหยียบบนเวทีที่เรารู้ว่าเราต้องโชว์ของจริงแล้วแหละมันเป็นยังไงคะตอนนั้น
โอ้ผมตื่นเต้นมากๆ ผมซ้อมหลายรอบมาก ผมซ้อมแบบซ้อมแล้วซ้อมอีกอะ
อ่า
อืม
กับกับบรรยากาศจริง อยู่กับบรรยากาศเพื่อให้มันแบบมันเหมือนแบบว่าเรารู้รู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้แบบจริง ๆ เพราะว่าไม่งั้นจะมีแบบ distraction มากมายอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
กับโชว์ที่เราเตรียมมาค่ะ ความพิเศษขนาดไหน เพราะคนดูก็ขนลุกอะ
ใช่เพราะว่าเราอย่างแรกคือเราเอาความเป็นไทยเข้ามาก่อน เพราะว่านั่นคือรากของเรานะ
ครับ
ก็คือแบบเรื่องแบบแหล่แบบอะไรเข้ามาก่อนเสร็จปุ๊บเราค่อยเข้า part แบบว่าเพลงซึ่ง Passion Fruit ก็เป็นเพลงใน อี พี ใหม่ผม
อืมอืม
ซึ่งรู้สึกว่าฟังตั้งแต่ฟังก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะต้องเอาเพลงเนี้ยมา แล้วก็แบบเอาความเป็นสากลเข้ามาบวกกับความเป็นไทยอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างอย่างที่รู้ก็คือมันไม่ได้มีแค่คนไทยที่ได้ดูเนาะมันมีเป็นทั่วโลกอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแบบใส่ความเป็นเพลงสากลของเรา แล้วก็มันเหมาะกับการเดินนางแบบมันผมเดินเองผมยัง
เออ
feel เลยเพลง เพลงที่เพลงที่ร้องอะไรเงี้ย
เออ อ่า
เออ
การการเลือกเพลงแต่ละเพลงค่ะเราเลือกจากอะไรเป็นหลัก
Black Tie อีกเพลงหนึ่ง
เออผมว่ามันเป็นเรื่องของ feeling ตอนที่เรา perform มากกว่า
อ่า
เราเราจะเขียนจินตนาการว่าแบบเอ่อพี่ๆเอ่อแบบ Miss Universe ทุกคนเขาจะแบบเดินแล้วเขาจะแบบ feel ยังไง ถ้ามันช้าไปมันจะเดินไม่ไม่สง่าอะไรเงี้ยเออเราก็จะคิดถึงเรื่องนั้นไว้ด้วยอะไรเงี้ยอย่างเช่นอีกรอบหนึ่งที่
เออ
อย่าง Black Tie อะไรเงี้ยก็อยากได้ความ
Black Tie
grand ความค่อยๆ ความแบบค่อยๆ smooth ค่อยๆ โชว์ความแบบสวยงามของเพราะว่ามันเป็นแบบว่ารอบห้าคนแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ค่อยๆเดินกันอะไรเงี้ย
วันนี้คือพา T-Pop มาแบบระดับโลกมาก
โอ๊ยขอบคุณจริงเป็นเป็นเกียรติครับ
เป็นไงบ้างกับ
ไปทั่วโลกแล้ว
ผมมาก
ความภาคภูมิใจนี้
ตอนเนี้ย
ๆโอ๊ย
ที่ทำมาให้
ภูมิใจมากเพราะว่าคือดู Miss Universe ตั้งแต่เด็กแหละ แล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มา perform ที่นี่จริง ๆ แล้วก็เอ่อแบบเหมือนหลาย ๆ คนก็แบบให้กำลังใจกันมาแบบตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ สองสามวันนี้ผมก็แบบซ้อมแบบหนัก พอมันแบบได้โชว์เสร็จก็แบบอ๋อค่อยชั่ว
คุ้มค่ากับการทุ่มทุนไหม
ใช่คุ้มค่ามาก ๆเลยคุ้มค่ากับการตื่นตีสองมาก
ซ้อมมา
<laughs>
Thank you so much. I love the show. You love the show?
เอ
Where you from?
อ
อ๋
อ
อ่า
อ
่า
welcome to Puerto
high note คุณไม่ธรรมดา
ครับผม
เออ อ้าปากค้างไปแล้วหลายคน
นั่นคือสิ่งที่ผมกังวลที่สุดเลยเพราะว่ามันเช้า
เออ
<laughs> นะครับผมการที่เราต้องมาร้องโน้ตนั้นตอนเช้ามันคือเป็นอะไรแบบ challenging มากครับหนึ่งใน
เออ
challenging ที่สุดในปีนี้เลย
แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์สมสมบูรณ์แบบไหม
สมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบ
นี
ต้องจิบอะไรก่อนร้อง
่
เอ่อผมจริง ๆ หลายขนาดเลย
มองตรงไปเลย
เออมันมีทั้งยาแบบลดบวมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราก็ตื่นมาแล้วก็
อ๋อ
warm ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆ บนเวทีมีอารมณ์แบบตื่นเต้นจนขาสั่นมือสั่นมือเย็นบ้างไหมคะ อยากรู้ความรู้สึกอะ
ไม่มีเพราะเพราะว่าจริงๆอะผมรู้สึกว่าเรามาโชว์เพื่อ support Miss Universe
อืม
นะพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยเราแค่มา support เขาเฉยๆเพราะฉะนั้น main focus ต้องอยู่ที่เขามากกว่าเราเออเพราะฉะนั้นเรารู้สึก relax เพราะว่าพี่ๆเขาน่าจะต้องตื่นเต้นแน่เลย
เออ
<laughs> เราก็เลยแบบว่าเออเราก็ perform ของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ยโดย support พี่ๆเขาอะไรเงี้ย
เออ
เราเป็นศิลปินคนไทยเนาะมันความรู้สึกหนึ่งคือรู้สึกว่า
ครับ
บ แบกความภูมิใจของคนไทยขึ้นเวทีไปด้วย
รู้สึก feel feel เหมือนนักกีฬาทีมชาติอะไรเงี้ยพอเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์แต่ละคนที่บอกเข้ามาอะไรเออแบบภูมิใจอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าโอ้ขอบคุณแบบความรักทุกคนเลยที่ให้อะไรเงี้ยเออ
เออ
อืม
ครับผม
อยากพูดอะไรกับคนที่ติดตาม คนที่ชื่นชมโชว์ของเราบ้างคะ?
ก็ขอบคุณเลยอย่างแรกคือผมจริงๆอย่างที่บอกคือผมทำโชว์นี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีกำลังใจทุกคนแบบส่งมาแล้วเราเราแบบฝึกฝนโดยที่เราอยากให้มันออกมาดีจริงๆโดยที่เราไม่อยากให้ทุกคนแบบเฮ้ยนี่ศิลปินไทยแบบเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็อยากจะให้อยากให้มันแบบดีที่สุดอะไรเงี้ย
ขออนุญาตถามนะ
ได้ครับ
ตอบเท่าที่รู้สึกว่าตอบได้
ได้ได้ๆๆครับ
สะดวกตอบแล้วกันกับดราม่าที่ผ่านมาที่มีบางท่านออกมาพูดถึงเรา
ครับ
อาจจะแบบมีการ
ได้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากพูดเหมือนกันเพราะว่า
เออเออ
อา ที่มีการด้อยค่าเรา
เพราะว่า
อย่างเงี้ยค่ะ
เจฟแชร์หน่อย
วันนั้นน่ะผมทวิต
อือ ๆ ๆๆ
ว่าแบบเออในโลกนี้มันมีคนที่แบบเกลียดเราทั้งไม่รู้จักใช่ไหมครับแล้วผมอะก็ไปนอนแล้วผมก็ตื่นมาแล้วเขาเหมือนแบบมีคลิปที่มันเหมือนมาโยงกับคำที่ผมพูดแต่จริงๆอะผมอะไปเสพอะไรอย่างอื่นมาแล้วผมก็
เออๆ อืม อ้าว
<laughs> แล้วผมก็แบบเออมันกลายเป็นว่ามันมี
<chuckles> มันพอดีนะ
keyword ที่มันเหมือนแบบจูนกันได้อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยเข้าใจว่าเหมือนแบบผม
ใช่
พูดเรื่องเดียวกัน
แบบเศร้าหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยจริงๆไม่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้พูดถึงเขาจริงๆเพิ่งเหมือนเพิ่งรู้จักพี่พี่เต๋าเต่าพี่เต๋าพี่เต๋าขอโทษครับพี่พี่เต๋า
เออ ๆ อืม อืม
คือตั้งหลังวันนั้นน่ะเออเพิ่งรู้จักพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วติดใจกับคำพูดของเขาไหมอะ
เหมือนกันแล้วก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
สำหรับ
ไม่ได้ติดใจเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกคือเราเป็น Public Figure อะเราโดนคนวิวิจารณ์อยู่แล้ว
อืม เออ
เออมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะโดนแบบว่าอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเฉยๆแล้วก็คำว่าพื้นบ้านผมรู้สึกว่าจริงๆอย่างในโชว์อะมันก็คือความพื้นบ้านของเราเนี่ยแหละ
อา
พื้นบ้านก็คือรากรากก็คือความเป็นไทยเพราะฉะนั้นในทุกโชว์ที่ผมไปเมืองนอกต่างๆอะไรเงี้ยการที่เราได้เห็นแฟนๆต่างชาติอะเขาร้องเพลงแบบเหมือนวิวาห์อย่างเงี้ยที่เราใส่ความเป็นพื้นบ้านเข้าไปในเพลงทุกอย่างอะไรเงี้ยกลับมามันภูมิใจนะเออมันก็เป็นความภูมิใจที่เราเอาความพื้นบ้านความรากของเราออกไปให้คนในโลกเห็นอะไรเงี้ยเออมัน
อืม อืม
อันนี้คือความรู้สึกจริง
เป็นความภูมิ
ๆ ของเราใช่ไหม ไม่ได้พูดเพราะ save ความรู้สึกของคนที่วิจารณ์เรา
ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้พูดถึงเขาตั้งแต่แรกแล้วไงผมก็เลยแบบ
เออ
<chuckles> อยากจะพูดเฉยๆว่าเออมันไม่ได้แบบ
เออ
mention เรื่องเขาอะไรเงี้ย
เห็นอิงฟ้าก็ออกมา ส เออ
ใช่แต่แต่จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนเพราะว่าเหมือนหลายๆคนก็ออกมาปกป้องเนาะมา support มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนก็ได้เห็นความรักที่ทุกคนมอบให้
ซัปพอร์ตเรื่องนี้ ใช่ๆ เออ
ผ่านการที่เขาแบบพิมพ์แบบอะไรอย่างเงี้ยปกป้องก็ก็ขอบคุณจริงๆด้วยและที่ที่มา Yeah.
โอเค
Um, I'm, I mean, this is like one in a lifetime, so I'm so proud to be here as um like a Thai singer that like want to portray Thai art and also Thai music, and also I just want to combine it with like a like a very language that everybody understand it. So I'm so proud of it, and I I mean, like I watched Miss Universe since I was a kid, so it's kind of like my dream come true to perform in this stage.
Uh, yeah, because not only uh, Mexican, but um, all the people in the world. Just want to say thank you so much for tuning in. I mean, I've seen a lot of people in the um, in the hashtag there, like from like Bolivia, some from like Brazil. Oh, what is that?
โอ้บราซิล
Oh, Taco Bell.
ว้าว
That's nice. Yeah, tacos. I love it. Thank you. Thank you. Thank you. Um,
เจฟจ๋า
yeah, yeah.
ครั้งเนี้ยเราโชว์ในฐานะศิลปินไทยเนาะทีเนี้ยทั่วโลกรู้จักเราชื่นชมเราแล้วแหละเราคิดไหมว่าอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นการเปิดประตูให้ศิลปินไทยคนอื่นๆบนเวทีโลกก็ได้
เออผมว่า <tsk> มันก็ผมว่าทุกคนน่ะทำใน stage ของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย T-Pop อะไม่ใช่แค่ผมยังยังมีหลายๆอีกอีกหลายๆคนเลยที่ออกไปนอกประเทศออกไป perform อะไรเงี้ยผมว่าพวกเขาก็เป็นความภูมิใจเหมือนกันเราก็เป็นเหมือนเราเลยช่วยๆกันเราไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับอืม
อืมโอเค
ครับผม
ขอบคุณเจ
มีอะไรไหม อ่ะฝากเขาเรียกอะไร
จะมีทัวร์นี่เธอ
เออจะมีทัวร์มีอะไรอีกไหมแฟนๆจะได้
ผมทัวร์จบแล้วครับไป สิบเอ็ด ที่
อ่า
แล้วก็ เออแล้วก็แบบว่าโอ้โฮอิ่มเอมมากเพราะว่าเราไปแบบแต่ละประเทศเขาก็ให้การต้อนรับเราอย่างดีอะไรเงี้ยแฟนๆก็น่ารักแล้วก็เอ่อปีหน้า
เยี่ยม เออ
อ่า
เออปีหน้ามีอะไรที่แบบน่าสนใจเยอะมากแบบพูดไม่หมดอะไรเงี้ยก็เอ่อฝากติดตามกันด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดครับผมไปฟังของขวัญปีใหม่กันดีกว่า
เอ
อ่า
ใช
เพราะ
่
อ
เดี๋ยวก็น่าจะมีแฟนต่างชาติตกโดนตกไปเยอะแล้วเหมือนกัน
โปรโมตเพลงนิดหนึ่ง อ๋อใช่ครับก็ก็ก็หลายๆคนแบบได้ได้เห็นบ้างอะไรเงี้ยเออก็ดีนะครับ
จริง
อืม
ชอบนะครับ
อ่า
พร้อมอีกไหมพร้อมทัวร์อีกไหม
อ๋อพร้อมทัวร์อีกครับผมเพิ่งจบทัวร์แล้วจะทัวร์อีกก็ได้เออแล้วเพิ่มเพิ่มประเทศไปเรื่อยๆเออผมว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะมีประเทศที่ไม่เคยไปด้วย
เออ เออ เออ
ใช่ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวจริงอยากทำหลายๆทัวร์เลยแล้วก็เดี๋ยวรอดูต้นปีก็น่าจะรู้แล้ว
โอเค
ฉุดไม่อยู่แล้วเหรอ
Poder Latino U S A.
ตอนเนี้ย
โอเค
Poder Latino U S A. Are you planning any tours in Latin America now that you've been, been exposed to so many
เนี่ย
Yeah,
cultures?
because I just got back from there, like Brazil, Mexico, Chile, uh, um, like Mexico, we have like two city, Peru, like all those.
Oh, were you there?
We just got back from <laughs> from the country.
What about the U S A?
U S A, um, I think I hope it's gonna be next year, I guess. Um, but um, not sure about anything. I want to do Europe tour too because we do Asia, we we did um, um Latin America tour. So next next phase is gonna be like that area. So it's gonna be complete world tour.
Beautiful. Beautiful.
Yeah.
Thank you.
อีกคำถามหนึ่งค่ะ
โอเค
Yeah
อยากให้แสดงความยินดีกับวีนาหน่อย
อ่าครับ
อยากให้แสดงความยินดีกับวีนาหน่อยใช่เพราะวันนี้คนไทยภูมิใจหลายเรื่องมากหนึ่งโชว์เราสองวีนาได้รองอันดับหนึ่ง
ครับผม ใช่ก็จริงๆแบบมีเหมือนเห็นตั้งแต่ซ้อมแหละว่าพี่เขาก็แบบว่าตั้งใจมากๆแล้วก็โอ้โฮกว่าจะมาถึงตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรเงี้
มองตรง
ค่ะ
ยก็เอ่อผมก็อยากจะแสดงความยินดีจริงๆแล้วก็แบบว่า
เออ
<tsk> ทำได้ดีมากก็เป็นความภูมิใจของไทย
โอเค
อืม
โอเคขอบคุณเจฟคร
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆครับขั
บ
ครับ insert หน่อยนะคะมองตรง
อบคุณครับขอบคุณครับ Do you anything to